อันนี้ลูกหนึ่งก็ต้องมีครึ่งโลนะ
โอ้ได้แล้วครับเนี่ย
ครับ สองลูกสองลูกโลกว่า
สองลูกเป็นโลเลย
แต่คนปีนก็เก่งนะครับโน่นน่ะ
สั้นกันครับ <laughs> ยิ่งสูงยิ่งหนาวเปล่าเลยเสี่ยว
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนเพราะ ถ่ายเก็บไว้ นี่ คนละต้นเลยครับ ปีน อ๋อคนละต้นเลยครับ เปิดเพลงเขาเพราะด้วย อะไรต้นอะไร
ดูปากกา
อ๋อ เอาคนเขาปีนอยู่เอาวันนี้ปีนอยู่คนเดียววะ อืมเขาก็ปีนเก่งเนาะ ไอเราเนี่ยถ้าปีนนี่ล่วงเลยนะ เก็บกระท้อน เอาไปดอง ยำกระท้อนครับ สูงมาก ตึกสามชั้น มาดูมาดูพี่เขาเก็บกระท้อนลูก ครับ ที่เหลือเก็บไม่ไหวครับ ให้เขามาเหมากระท้อนที่ต้นที่ลูกสูงสูงครับ ไปทำ ต้องถามเขาว่าทำอะไรดองขายครับดองขาย